นะ
เรียกมาเลยครับไปเรียกมาเลย
เออ ก็ฐานหมิ่นประมาทโรคจิต
คุณละหมิ่นประมาทคุณรู้จักกับเขาเปล่าคุณมาว่าอะไรเขา
ก็ไม่รู้จักไงก็ถามว่าเรียนมหาลัย
เออแล้วมาว่าอะไรเขา
ก็ไม่ก็
คุณบ้าเปล่า
แล้วทำไมอะบ้าแล้วทำไม
เออแล้วจะบ้าไปทำไมล่ะ
แล้วถ้าบ้าแล้วทำไมอะ
ก็ไปเรียกตำรวจมาดิ
ไม่เรียก
อ้าว
แค่แต่งตัวแบบนี้ก็ผิดแล้ว
มีปมอะไรป่ะครับเนี่ยถามจริงๆ
ไม่มีปมอะไรไม่มีปมอะไรในชีวิตทำไมหรอ
เออ อ้าวแล้วทำไม
ไม่ชอบพวกผู้หญิงแต่งตัวอย่างนี้ไง
อะไรคะคุณอคติ
ไม่ชอบแล้วมาด่าเขาทำไมคุณรู้จักกับเขาเหรอ
ไม่ได้ด่าก็บอกว่าทุเรศเฉยๆทุเรศธรรมดา
เนี่ย
อ้าว
เหรอ
ล่ะ
แต่คุณอะ
ทุเรศไม่ด่าเหรอ
แล้วแล้วคุณว่าทุเรศไหมล่ะ
แล้วคุณน่ะทุเรศหรือ
ไม่
ทุเรศไหมทุเรศบ้าง
เปล่าเที่ยวแล้วมาว่าคนอื่นเขา
ไม่
แล้วทุเรศ
คุณทุเรศ
คุณ
ไหมล่ะแต่งตัว
หรือเปล่า
อคติกับพริต
ทุเรศป่ะ
คุณสวยเท่าเขาหรือเปล่า
ตี้เอ็มซี
ไม่สวยเท่าก็สวยไงศัลยกรรม
เออ
เออเรา
จมูกศัลยกรรมจมูกเออ
ไม่ได้ทำไม่ต้อง
ไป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 รีบไปเลย
ทำศัลยกรรมป่ะ
ไปไหนก็ไปไป
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
พี่ไปไป
ทำไมอ่ะ
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนเดี๋ยวไปเรียก
ไหนก็ไปไป
เรื่องของกูกูจะไปไหนมันก็เรื่องของกู
ยามมา เฮ้ยมึงพูดคือมึงกูได้ยังไง
อ้าวก็ไม่ชอบใครก็เรียกมึงกูไงคะ
แล้วมายุ่งอะไรกับเขาอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ไปนั่ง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 ตรงนี้
ไม่รู้จักกันสักหน่อย
อารมณ์เสียนี่จะขับรถมา
เดี๋ยว
ก็เมื่อกี้กูก็อารมณ์ดีๆอยู่แล้ว
ขับรถจักรยานมาชม
เออปั่นจาก
พวกมึงก็เดินกันสามคนมาถ่าย
อย่าพึ่งค่ะตั้งสามคนตรงไหนคะสองคน
ก็เดินกันตรงนั้นไงสามคนเห็นอยู่
เดินมาไม่ได้ตรงถนนคุณเดินมาแล้วคุณก็บอกว่าแต่งตัวอะไรทำงานพริตตี้เอ็มซีคุณ
เขาปั่นจักรยานแล้วก็
ก็มาถ่ายโปรไฟล์ถามว่าถ่ายโปรไฟล์อะไร
คุณอคติกับทุกคน ถ่ายงานแคส
แล้วทำไม
ถ่ายงานอะไรอยากรู้
ค่ะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคุณ
ก็อยากรู้เฉยๆทำไม
เอาไปทำไม
คุณมาขี่จักรยานคุณก็ไปเลย
แล้วทำไมอ่ะขี่จักรยานก็ขี่เออแล้วทำไม
อ้าว แล้วคุณมายุ่งอะไรเขาคุณมาด่าอะไรเขา
ก็ถามว่าจบเรียนมหาวิทยาลัยอะไร
แล้วทำไม
แล้วรู้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยรู้ไม่ได้เหรอ
แล้วทำไม
แล้วคุณจะรู้ไปทำอะไร
แล้วทำไมอ่ะ
ประสาทเสียแล้ว
เออประสาทสิ
เออนั่นแหละประสาทไปอยู่ส่วนประสาทไปอย่ามายุ่งอะไรกับคนดีๆก็เลยไป
เออ
เชื่อผมเถอะขอร้องเลยนะอย่ามายุ่งอะไรกับพวกผมเลย
ก็แค่ถามว่าจบมหาวิทยาลัยเรียนเรียนมหาวิทยาลัยอะไร
ไม่ค่ะคุณเดินมาคุณบอกว่า
ยุ่งไปไหนก็
ก็ทุเรศไงก็ทุเรศไงแต่งตัวอย่างนี้
แต่งตัวอะไรทุเรศอ้าวแล้วยุแล้วคุณมาอคติทำไมอะคะคนเขาถ่ายงานเขามี
ทำไมเขามีกางเกงเขามีกางเกง
อ๋อกางเกงอยู่ข้างในเหรอ
กางเกงซับมีเสื้อคลุมอะไรคุณมายุ่งอะไรอะคะ
ทำไม อ้าวทำไมคุณบ้าเหรอ
ก็บ้าเออก็บ้า
เออบ้าไปเลย
บ้าก็ไป
ไม่ไปยืนทำไมจะยืนตรงนี้ก็
บ้าก็ไป
เออก็อยู่ไป
คุณจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไปสิไปแต่งตัวก็ไปแต่งสิไปสิ
อ่ะยามมาแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวยามมาแล้ว
ไปแต่งตัวก็ไปแต่งสิ
เมื่อกี้เขาก็อยู่ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
อารมณ์เสียก็ไม่อยากถ่ายแล้ว
ตอนแรกกูก็อารมณ์ดีๆอยู่แหละพอเห็นพวกมึง
พี่เป็น
ไม่ค่ะพี่เดินมาพี่มองหน้าพี่ขับรถมามองคอนแล้วพี่
แต่งตัวอย่างนี้ก็แบบ
ไม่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 
ก็มาจอดตรงนี้
ปั่นจักรยานเห็นแล้วดูแต่งตัวสิเนี่ย
ไม่ไป ไป ไป
ไม่ไป
ไป
กูไม่ไปมีปัญหาอะไรป่ะ
ไปเหอะไปไกลๆเลย
เนี่ย
เรื่องของ
แล้วก็
เขาเป็น
กู
หาเรื่องน้องผมมาสองคนอ่ะ
อะไรอ่ะอยู่ดีๆเขาก็มาด่าเราอ่ะ
เอออยู่ดีๆมากูมามึงมาด่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ก็มึงมาว่ากูโรคจิตเมื่อกี้ลูกพูดว่าโรคจิต
พี่ไม่ อะไรคะ
ผมพูดเองทำไม
พูดว่าโรคจิต มันพูดว่าโรคจิต
เขามาด่าเราไม่
แล้วประสาทด้วย
ไม่รู้จักกับเขาแล้วมายุ่งอะไรกับเขาผม
รู้จัก
ก็ไม่รู้จักไง
ถามจริงๆมายืนด่าเขา
ก็อยากรู้จักไง
เออ ไปยะพี่จัดการที
เดี๋ยวจะล้างมือ
เขามีเจ้าหน้าที่เขามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ครับ
เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะฉี่ ก็เข้าใจว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่รู้
มันไม่ได้มีอะไรที่โป๊
เรามาปั่นจักรยานบ่อยที่เนี่ย
รู
ก็รู้แล้วคุ้ณมา
แต่
รู้เหรอรู้เหรอรู้ว่ามา
ว่าอะไรเขา
แล้วมา
ปั่นจักรยานปั่นจักร
ไม่แล้วคุณมาคุณ
ไม่มาด่า
หยุด
ไม่รู้จัก
ทำไม
พูดหยุดให้มันพูดคนเดียวให้มันพูดคนเดียวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
เขาคุณมาว่าอะไรเขา ให้มันให้มันใคร
มันไม่จบอยู่ไปนี่มันไม่จบ
นะไปล้าง
ก็ไปทำ
ไป
มือค่ะ
ไปก็ไปทำสิเอาไปไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยน
ล้างมือแล้วรีบไปเลย อ้าวเนี่ยดูเด็
ไม่ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนที่อื่นก็ได้
ไปเปลี่ยนที่
ดูเด็
เดี๋ยวไปถ่ายงานที่อื่นก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องที่นี่
ไปเปลี่ยนที่
เออพี่ไปถ่ายงานที่อื่นเถอะ
ไปเปลี่ยนที่อื่นก็ได้ แล้วอยู่ดีมาโหมาด่าอะไรอคติทุก
ไปไป
คือแบบแม่งแบบ
แม่งเอาแม่งด่าแม่งเอาแม่ง
ไม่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 
พี่อคติกับทุกอาชีพ
แล้วคุณมาหาเรื่องเขาทำไม
ใจเย็นใจเย็น
แม่งนะแม่ง
คุณมาหาเรื่องเขาทำไมคุณกับปั่นจักรยานคุณมาจอดยืนด่าปัดมาปั่นมาก็มายืนด่า
โรคจิตอีกต่างหากสองแล้วไอ้นั่นโรคจิตอีนี่แม่ง
พี่อคติกับทุกอาชีพ พี่บอกว่าหนูแต่ง
ไม่อคติกับทุกอาชีพแต่อคติไอ้พวกแต่งตัวโป๊ดูแต่งตัวดิ
ไม่พี่อคติกับพริตตี้เอ็มซี เอ้ามาถ่ายงานปะคะ
โป๊ตรงไหนวะ
นี่ก็
โป๊ตรงไหน
โป๊
พี่ช่างกล้องปะคะ
ดูนมสินมล้นออกมาครึ่งเต้าแล้วน่ะ
เอาก็เขาถ่าย
เออ
เธอไปถ่ายแบบโปรไฟล์อะไรอ่ะสมัครงาน
แบบ เออแล้วจะรู้ไปทำไม
คุณอย่าไปยุ่งเลย
ก็อยากรู้ไง ก็อยากรู้ว่าพวกแต่งตัวอย่างนี้เขาทำงาน
พี่ทำไมเขาเป็นแบบนี้
ผมว่า
อะไร
ไม่รู้จักแล้วเขามาด่าเราทำไมอ่ะ
พี่ไปทางนี้ก่อน ไปยืนยืน
เดี๋ยวมันก็ตามไปอีกอ่ะเดี๋ยว
เออ
ไม่ไม่ไม่เอาครับ
มันก็ตามปั่นจักรยานไปอีกอ่ะ
คุณก็ไปสิคุณก็จะไปเปลี่ยนชุดไม่ใช่ก็ไปเปลี่ยนสิ
ไม่รู้จักไม่รู้จักกับน้องผมมายืนด่าน้องผมอยู่เนี่ย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เออ
ปั่นจักรยานมาก็ด่ามาจอดรถด่าอีก
แล้วคุณด่าเราป้าคุณด่าเราป้าคุณด่าว่าโรคจิตแล้วคุณ
ยืนได้แล้ว
อ้าวคุณด่าก่อน
ก็ด่าว่าอคติป้า
แล้วคุณมาว่าอะไรน้องผมล่ะ
ได้แล้ว ไม่
ก็บอกว่าแต่งตัวทุเรศไง
ไม่รู้จักกันแล้วมาว่าอะไร
พอแล้ว
ประสาทเสียหรือ
เขาไป
ทุเรศ
เปล่า
ได้ไหมจะจะทำงานต่อ
ปะล่ะแต่งตัวทุเรศปะล่ะดูสิ
ผมขอแล้วกันพี่
ไหนคะมีกางเกงซับ
เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงาน
แล้วดูใส่เสื้อดิน่ะ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
คือหนูจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไป
จะเปลี่ยนชุดก็ไปเปลี่ยนสิป้า
ไป
ทำงาน
ไปเปลี่ยนป้า
ไปไปก่อน
ให้ไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอีก
แยกก่อน แยกก่อนครับพี่
เดี๋ยวถ้าตามผมมาอีกนะโดน
ไม่ไม่ไม่ต้องชี้ก็ได้
ไป
จะเอาเบอร์โทรไม่ใช่เมื่อกี้บอกจะเอาเบอร์โทรบอกว่า
ไปไปไป
ไม่พอพอพอ
ชื่ออีทไงชื่ออีทจำไว้ชื่ออีท
ไม่ได้อยากรู้จักทำไมมันมีคนแบบนี้มา
เออ
โรคจิตก็นี่ก็ คือแบบ แล้วมันจะรู้ไปอะไรอ่ะ
โอ้นี่เหรอ นี่เหรอมอกรุงเทพ โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ปั่นจักรยานมาแล้วก็แบบทำจะขับชนแล้วก็ด่า แล้วเราก็เลยแบบโอ้สงสัยไม่เป็นไรหรอกมั้ง พอมาถึงนี้มันก็จอดด่า พอจะเข้าห้องน้ำมันก็มาถามนู่นถามนี่
แหละ
มันบ้าแน่เลย
มาถ่ายงานค่ะ แต่โดนด่า <laughs> นี่แต่งตัวเรียบร้อย แต่โดนด่าเฮ้ยพี่คือแบบ
เออแม่งอคติ
เดินวนมาใช่ปะ
เนี่ยมัน
เดินวน
เหมือน
ปล่อยปล่อยไป
อ้าว เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เหมือนคนบ้า
ยังด่าอยู่อ่ะ
อะ ปล่อยมัน
พี่พี่รู้ไหม เขาวนมาหา เขาเดิน เขาวนมาเขามองตาค้อน เป็นพริตตี้เหรอ นี่ นี่อะไรนะ เพื่อนก็เป็นพริตตี้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเกลียดอาชีพแบบนี้ เขาเกลียดอาชีพพริตตี้ เอ็ม ซี ที่มาแต่งตัวแบบนี้อ้าว
ไม่เราว่าเขา
อันนี้คือแบบอะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะแต่แบบ
มันแค่ถ่ายงานประชุด